สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของ LeBron James กันบ้างครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำ Westbrook ไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะมาทำเรื่องของ LeBron James บ้างครับว่า เฮ้ย ก่อน draft เนี่ยมันมีการ draft review หรือว่าโปรไฟล์ก่อน draft เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ LeBron James ในตอนก่อนที่จะ draft เนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะติดตามชมแล้วเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราเยอะๆกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประวัติส่วนตัวของ LeBron James กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ชื่อก็บอกไปแล้วเนาะว่าเป็น LeBron James นะครับ position ก็คือตำแหน่ง small forward นั่นเอง ความสูงตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่6ฟุต8นะครับ รวมถึงน้ำหนักคือ 240 ปอนด์หรือ 108 กิโลกรัมครับ อยู่ High School นะครับ St. Vincent St. Mary นั่นเองนะครับ ก็เป็นคนอเมริกันนะฮะ อยู่ที่ Akron Ohio นั่นเองเนาะ แล้วก็ถูกเลือกโดย Cleveland Cavaliers นะครับ เป็น first overall pick ในปี 2003 นั่นเอง อันนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย มันคือ Scouting Report นะครับ ตั้งแต่ปี 2003 เลยนะ ซึ่งก็จะแยกเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังจุดแข็งของ LeBron James กันก่อนเลยดีกว่า จากรายงานเนี่ยครับบอกไว้ว่าทางด้านของ LeBron James เป็นผู้เล่นที่smooth มากๆครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนง่ายไปหมด ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากแค่ไหนนะครับ และอันแรกที่เขาเขียนมาครับนั่นก็คือ โอ้โห ความสามารถในการส่งของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมครับ คือการส่งเนี่ยดีมากเนาะรวมถึงมีcourt vision ที่ดีด้วยนะครับ เห็นเพื่อนคนอื่นอยู่เสมอ แล้วก็ช่วยยกระดับเพื่อนๆได้อย่างดีด้วยนะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็คือการยิงของเขาถือว่าสามารถจัด motion ครับ หรือว่าจัดร่างกายของตัวเองเนี่ยได้ดีนะ เวลาการยิงระยะไกลนะครับ แล้วก็มี first step ที่สามารถจะผ่านผู้เล่นเกมรับไปได้อยู่ตลอดเวลานะครับ คือ first step ของแกเนี่ยดีมากนะครับ รวมถึงการเลี้ยงบอลที่ดีด้วยในตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้แกสามารถข้ามเข้าหาห่วงได้ง่ายกว่าเด็กๆ คนอื่นเยอะครับ และเมื่อ LeBron James ข้ามผู้เล่นที่ป้องกันเขาไปได้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยก็คือการที่เลบรอนต้องพุ่งเข้าหาห่วงใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละที่เป็นอีกข้อดีหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเข้าหาห่วงอาจจะเจอเซนเตอร์หรือว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามครับ ทางด้านของเลบรอนสามารถจัดร่างกายและจบสกอร์ได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเจอผู้เล่นเกมรับแบบไหนเนาะ แล้วพอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยทั้งการข้ามหาห่วงการยิงระยะไกลที่พอใช้ได้รวมถึงมีการ dribble ที่โอเคเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ครับ และมันเป็นการโชว์ว่า เฮ้ย แกเติบโตแล้วนะ นั่นก็คือ shot selection ที่ดีครับทุกคน shot selection ที่ดีของ LeBron James เนี่ยก็คือ เฮ้ย เขายิงไม่ค่อยฝืน เขามักจะเลือกช็อตดีๆ ช็อตที่ตรงนี้เราว่างนะ ช็อตที่ตรงนี้เขาทำได้ เขามักจะทำสิ่งนั้นได้อยู่เสมอนะครับ รวมถึงแกเป็นผู้เล่นที่rebound ได้ดีด้วย รู้ด้วยว่าแกเนี่ยควรจะต้องอยู่ตรงพื้นที่ไหน เพื่อที่จะสามารถแย่ง rebound กับคนอื่นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างต่อมาที่น่าสนใจสำหรับเลบรอนนะครับ นั่นก็คือความเป็นผู้นำครับ ทุกคนนึกภาพออกว่าตอนนั้นเนี่ยข้อดีของ LeBron James ที่ถูกเขียนลงไปใน Scouting Report ก็มีเรื่องนี้แล้วคือความเป็นผู้นำตอนอยู่บนคอร์ตนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นอยู่อย่างชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งมากๆ ถูกไหมแกมีร่างกายที่ดีครับ แต่ว่า report ในตอนนั้นเขียนไว้ว่ามันอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับ NBA อาจจะต้องการอีกสักประมาณ 10 หรือ 15 ปอนด์ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นใน NBA ได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นผู้เล่นที่เล่น fast break ได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับ พอเบรกปุ๊บก็สวนกลับด้วยการ dunk ไปเลย ทีนี้มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือเรื่องเกมป้องกันครับ เขาเป็นคนที่มี skill ในการป้องกันได้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ steal บอลได้ เพราะว่าไปจำกัด passing lane ของคนอื่นได้ดีเนาะ แล้วก็สามารถ steal มาได้ รวมถึงการเล่น baseline ของเขาเนี่ยครับในการเล่นเกมบุกเนี่ยทางด้านของเจมส์ก็ถือว่าทำได้ดีครับ เพราะว่าเขามีความรวดเร็ว เป็นคนที่ตัดดีแล้วก็มักจะได้alley-oop dunk ตรง baseline บ่อยๆ นั่นเองนะฮะ ที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ คือข้อดีของ LeBron James ครับ ทีนี้ลองมาดูข้อเสียกันบ้างว่าป๋าเจมส์เนี่ยโอ้โหตอนสมัยก่อนมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ นั่นก็คือที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าเกมรับของเลบรอนก็คือยังอยู่ในระดับใช้ได้ ยังไม่ได้อยู่ในระดับดีนะ ทางด้านของ report เนี่ยก็ได้บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนนี้ defense ของเขาอะยังไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าด้วยการที่แกมีร่างกายที่แข็งแกร่งและดูแข็งแรงมากๆเนี่ยทำให้ในอนาคตน่าจะเป็นผู้เล่นที่ป้องกันได้ดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยมาอีกถึงข้อเสียหนึ่งครับ นั่นก็คือการที่แกมักจะ overplay ครับ คือรีบที่จะไป steal ไปหน่อย หรือว่ารีบที่จะแบบ force ไปหน่อยทำให้บางทีเนี่ยผู้เล่นที่แกป้องกันนะครับได้หลุดออกมาแล้วก็ได้ยิงลูกง่ายๆ ลงไปบ้างเนาะอันนี้คือข้อเสียในเรื่องเกมรับของแกนะครับ เรื่องต่อมาครับก็อาจจะยังเห็นในทุกวันนี้นะนั่นก็คือแกยิง free throw ไม่ค่อยดีครับ แต่เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยทางด้านของ LeBron James น่าจะได้ฝึกยิงลูกโทษเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในตรงนี้เพิ่มขึ้นเหมือนกันจากทั้งประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็การฝึกด้วย รวมถึงเพิ่ม mental focus ครับ หรือว่าการที่แบบว่าจะโฟกัสตรงจุดๆนั้นให้มากขึ้นนั่นเอง ข้อเสียต่อมาของป๋าบรอนนะครับก็คือการเลี้ยงบอลครับเขาบอกไว้เลยว่าจริงๆ ตอนนั้นมันดีแล้วครับ แต่ว่าพอเข้าไปในลีกเนี่ยสิ่งที่ต้องมีมากขึ้น คือการป้องกันบอลครับ คือโอเค คุณเลี้ยงบอลดีแล้ว คุณทำอะไรได้คุณ penetrate ได้ แต่ว่าคุณต้องแคร์ลูกบอลมากกว่านี้นะครับ แบบว่าบางทีอย่าเลี้ยงสูงเกิน อย่าเลี้ยงไปข้างหน้าเกิน ไม่งั้นเนี่ยจะโดน steal ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ report เขามองว่าเอออันนี้ต้องปรับนะครับสำหรับ LeBron James เรื่องต่อมานั่นก็คือการยิง perimeter ครับ การยิง mid range ของแกเนี่ยแหละ ที่ดูแล้วยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงการ shot off dribble ครับ คือการเลี้ยงมาแล้วก็ยิงเนี่ยนะครับ ในช่วง mid range ก็ยังไม่ค่อยดีเหมือนกันครับณจุดจุดนั้น รวมถึงร่างกายของแกเนี่ยอาจจะดี แต่ว่าอาจจะยังดีไม่พอสำหรับการเล่น post play ใน NBA ครับ แล้วข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องความเร็วครับทางด้านเจมไม่ได้มีความเร็วอะไรมากขนาดนั้นนะครับคือมีแหละแต่ว่าไม่ได้แบบเหมือนเดรอนฟ็อกซ์หรือว่าดีโรสอะไรอย่างนี้อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นห่วงเรื่องการ defense นิดนึงว่า การขยับของการ defense เนี่ยอาจจะต้องไปฝึกให้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องตามคนอื่นให้ทันมากขึ้นเพราะว่าตัวแกเนี่ยไม่ได้เร็วอยู่แล้วแต่ว่าก็น่าจะสามารถแก้ได้จากการฝึกฝนนะครับแล้วก่อนจะลากันไปเนี่ยนะครับก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยแล้วกันคือเขามีความเป็นห่วง LeBron James ครับว่าด้วยอายุแค่นั้นนะครับแต่ถูก hype ขึ้นมาเยอะมากทุกคนให้ความสนใจอยู่เยอะมากนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยแน่ใจกันครับว่าเขาจะสามารถฝึกหนักต่อไปเอาตัวเองขึ้นมาได้แล้วก็กลายเป็น star จริงคือจะไม่ออกนอกลู่นอกทางไปก่อนใช่ไหมครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับเราได้รู้แล้วเนาะว่า LeBron James สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับในลีก NBA ไปแล้วครับสำหรับ LeBron James <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดซับกดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีฮะ